ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลังจากที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกานะก็มีนักเดินทางชาวอิตาเลียนอีกคนหนึ่งนะครับเดินทางตามไปนะครับชายคนนั้นมีชื่อว่าอเมริโกเวสปุชีแต่นักเดินทางคนดังกล่าวออกสำรวจไกลกว่าที่โคลัมบัสเคยทำโดยเขาเดินทางลงไปยังทวีปอเมริกาใต้จนไปถึงดินแดนแห่งหนึ่งในทะเลสาบมาราไคโบนะครับและเห็นบ้านที่อยู่บนน้ำของประชาชนแถวนั้นนะครับทำให้ตอนนั้นเองเนี่ยอเมริโกเวสปุชีที่เป็นคนอิตาลีเนี่ยนึกถึงเมืองเมืองหนึ่งในบ้านเกิดของเขานะครับก็คือเมืองเวนิสนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับชาวยุโรปนะเวลาเขาไปไหนเขาก็จะตั้งชื่อใหม่ตามที่เขาต้องการนะครับดังนั้นอเมริโกเวสปุชีก็เลยเรียกที่แห่งนั้นที่เขาเห็นบ้านบนน้ำว่าเวเนซิโอลานะครับซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Little Venice นะครับแปลว่าเวนิสน้อยนั่นเองนะครับในภาษาไทยนะครับต่อมาชาวสเปนเข้ามานะครับก็เลยเรียกแบบภาษาสเปนว่าเวเนซุเอลานั่นเองครับอันนี้ก็เป็นที่มานะครับของประเทศเวเนซุเอลาว่าทำไมถึงถูกเรียกว่าเวเนซุเอลานะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ